วัดขจรศิริ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ สาม ประมาณ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง โดยชาวเขมรที่ถูกอพยพมาพำนักอยู่เป็นผู้สร้าง ประชาชนจึงเรียกว่าวัดขอม โดยเรื่องของผู้สร้างวัดนั้น สันนิษฐานจากคำบอกเล่าของคนสมัยก่อน จากอักษรขอมจารึกอยู่ในใบลาน และบนเพดานพระอุโบสถ ประกอบกับในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม มีการขุดพบยอดเจดีย์ทรงพระปรางค์ ทำด้วยไม้แบบเดียวกับยอดปรางค์ที่ลพบุรี สาม ยอด ต่อมาในปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ได้เปลี่ยนนามเป็นวัดขจรศิริ วัดนี้ตั้งอยู่ริมคลอง ซึ่งมีปลาอาศัยชุกชุม ซึ่งประชาชนนิยมมาให้อาหารปลากันเป็นประจำ